เอ่ยเพลงฉ่อยเพลงช้า วันนี้จะมาตำน้ำพริกไข่ นะ แล้วก็แบบว่า เอา
โอ้ย เนี่ยจะอ้อจะอ้างขนาดเนี่ย
ยังไม่เปรี้ยวแน่นอน เติมมะนาวก่อนมันจะเปรี้ยวให้อีก
น้ำปลาต้องใส่ไหม
จะใส่หรือไม่ใส่ น้ำปลาจะใส่ไหม
เขาร้องกอไลมึงมาเดินกอไลเขาอะ
เราต้องไปก่อนอื่นก่อนใช่ไหมเคยมาบ่อยไหมนะ
เคยมาบ่อยไหม เคยมาอยู่
มาบ่อย
มาอยู่
ห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำ
ถ้าเกิดว่าผมไม่อยู่นกไม่อยู่แกก็จะเข้าไปอาบน้ำ
อ๋อที่ตั้งแต่กูมาอยู่มึงใส่รหัสเลยเนี่ย
ใส่รหัสเลย
อ๋อ
มันมาจนมันรู้รหัสเลย
ใช่
อ้าวพี่เท่ง ยังไม่นอนเหรอวันนี้อีกพักนึงเข้ามานั่งกินเบียร์ไหมล่ะ
ไปนั่งกินเบียร์กัน
ชวนเมียกูชวนไปนั่งกินเบียร์
ดึกแล้วยังไม่นอนเช้ายังไม่ได้นอนเมายังไม่ได้ถอนไม่นอนไม่นอนฉันนอนไม่หลับ